วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ประโยชน์ของการสร้างวิหาร ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องทานหน้า 51 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 7 หน้าที่ 85 ข้อที่ 198 ข้าพระพุทธเจ้าต้องการบุญต้องการสวรรค์ ได้ให้สร้างวิหาร60หลังนี้ไว้แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไร ในวิหารเหล่านั้น พระพุทธเจ้าข้า คหบดี ถ้าเช่นนั้น เธอจงถวายวิหารเหล่านั้นแก่สงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้ว และยังไม่มาเถิด ราชคหเศรษฐี ทูลรับพุทธดำรัสแล้ว ได้ถวายวิหารเหล่านั้น แก่สงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา จากนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำอนุโมทนาดังนี้ วิหาร ย่อมป้องกันหนาวร้อน และสัตว์ร้าย นอกจากนั้น ยังป้องกันงู และยุง ฝนในสิสิระฤดู นอกจากนั้นวิหารยังป้องกันลมและแดด อันกล้าที่เกิดขึ้นได้ การถวายวิหารแก่สงฆ์ เพื่อหลีกเร้นอยู่ เพื่อความสุข เพื่อเพ่งพิจารณา และเพื่อเห็นแจ้ง พระพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญว่า เป็นทานอันเลิศ เพราะเหตุนั้นแล คนผู้ฉลาด เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงสร้างวิหารอันรื่นรม ให้ภิกขุทั้งหลาย ผู้พหูสูต อยู่ในวิหารนี้เถิด อนึ่ง พึงมีใจเลื่อมใส ถวายข้าว น้ำ ผ้า และเสนาสนะ อันเหมาะสมแก่พวกเธอ ในพวกเธอ ผู้ซื่อตรง เพราะพวกเธอย่อมแสดงธรรม อันเป็นเครื่องบรรเทาสรรพทุกข์แก่เขา เขารู้ทั่วถึงแล้ว จะเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพานในโลกนี้